สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามา review น้องราพันเซล รุ่น 4 ของเรานะคะ ปี 2017 น้องราพันเซลมาในชุดนอน วันนี้ขาสั้นปกมาก นี่นะคะ เรามาแกะดูดีกว่าว่าข้างในมีอะไร นี่โอ้ยแกะมือเดียวจะลำบากนิดนึงเนาะ นี่จะเป็นชุดนอนนะคะ นี่ โอ้แกะออก น้องโป๊ไหม ข้างในยังแพ็คมาดีเลยนะคะเนี่ย นี่ข้างในจะมีพลาสติกแพ็คมาด้วย ผมน้องก็ค่อนข้าง ยาว แล้วก็ <coughs> หนาเหมือนกันนะคะ แต่เอกลักษณ์คือขาจะสั้นปก นี่นะคะ นี่ หน้าชัดๆ ชัดๆ น่ารักเหมือนกัน ออกชมพูชมพู นี่เป็นผมนิ่มมาก นี่ต้องไปสปาผมเองเนาะ น่ารักมาก นี่คือรุ่น 4อันนั้นเสี่ยวรุ่น 2นี่ อันนี้คือพี่รุ่น 2พี่รุ่น 2จะปาก ความ หน่อยนะคะ นี่พี่รุ่น 2รุ่น 2เป็นอย่างนี้ ก็สีชมพู เนาะ โอเคเลยวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ให้ดูความน่ารักของราพันเซล รุ่น 2 กับรุ่น 4 เดี๋ยวรอรุ่นอื่นมา ค่อยมา review กันใหม่เนาะ โอเค บ๊ายบาย